สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับอ้วนกินแหลก in Korea ครับ วันนี้ขอนำเสนอครับ อ่อมพวงไข่ครับ อาหารอีสานเรา นี่ครับ เห็นเขากินแล้วอร่อย ก็เลยลองทำดูครับ แม่ครัวจัดให้เลยครับผม อยู่ในเกาหลีก็มีครับ อาหารครบทุกภาคเลยครับ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกสรรรังสรรค์อาหารนั้นแบบไหน แบบไหนขึ้นมากินนะครับ วันนี้ก็ พวงไข่ อ่อมอ่อมครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับที่เกาหลี พักเที่ยงแล้ว ได้เวลากินข้าวแล้วครับ ก็จะมีนี่แหละอ่อมพวงไข่ ข้าวเหนียวร้อนๆครับ มาครับมา ใครยังไม่ได้กินข้าวก็มากินนำกันด้วยครับเด้อ จัดไปครับ คำแรก น้ำก่อน ชิมน้ำก่อนครับ อื้อหือ เค็มกำลังพอดีครับ นี่ครับ โอ้ ไข่คำใหญ่ๆครับ อื้อหือ เมื่อตอนเช้าก็ไปหมาดไทยมาครับ เห็นพวงไข่ก็เลยจัดมาเลยครับ เดี๋ยววันนี้ เอาไว้วันไหนว่างๆ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวที่ร้านไทยนะครับว่า อาหารที่ร้านไทยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ คลังสินค้าเราเนาะ แต่วันนี้จะไปถ่ายแล้วครับ แต่ว่าแม่ค้าเขาบอกไม่พร้อม แต่งตัวไม่สวย เพิ่งตื่นนะครับ ไปตอนเช้า เดี๋ยวนัดกันใหม่ แม่ค้าไม่สวยไม่ยอมครับ มาครับ กินเยอะๆครับจะได้มีแรง ทำงานครับสู้งานต่อไป ไข่ใบใหญ่ๆครับ น้ำหน่อยลองคอหน่อย ลุยต่อครับ นี่ครับไส้ อร่อยครับ คอมเมนต์มาได้นะครับใครได้อะไรกินบ้างทางบ้านได้อะไรกินครับ ส่งรูปมาเบิ้งในเด้อครับ <coughs> ทางนี้ได้ไส้ครับนี่ครับไส้ใหญ่ๆเลย ผักเคี้ยวๆครับ หอมผักชีลาวครับ อ่อมที่ขาดไม่ได้เลย ร้อนๆครับอร่อย ใครดูอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับติดตามด้วย หรือใครมีอะไร ก็ติชมเข้ามาได้ครับ โอ้ชีลาวเป็นมัดเลยครับ <coughs> ลุย ตอนนี้ก็ รอหอยดองอยู่ครับ ตอนนี้กำลังขึ้นเครื่องมาจากเมืองไทย ใกล้มาถึงแล้ว <coughs> กดติดตามไว้นะครับ มาดูกันว่าทำอะไรกินกัน อยากกินอะไรของที่บ้านเราก็ส่งสบายครับ ไม่ต้องซีเรียส หากินง่ายครับ เกาหลีตอนนี้ก็ยังหนาวอยู่นะครับ อากาศติดลบอยู่ ยังเป็นปีนี้หิมะอยู่นานมากครับ อยู่เกาหลีมาเพิ่งเคยเห็น อยู่เป็นเดือนเลยครับ ขาวไปหมดเลย ปกติจะแบบตกมาแค่วัน แล้วก็อยู่สัก 3-4 วันมันก็ละลายหมดแล้ว โอ้แต่ตอนนี้ยังไม่ละลายเลยครับ ข้างนอกยังขาวโพลนอยู่เลย ละลายไปเล็กน้อยครับ นี่ครับ <coughs> ไข่ อร่อยครับ ถนัดใช้ช้อนครับ ตักอย่างเดียวครับ ต้องรีบกินครับ เพราะว่าเดี๋ยวลงไป ช่วยเถ้าแก่เปลี่ยน ไปทำเครื่องรีดผ้าอีก เผาขาด <laughs> วันนี้ก็วันหยุดแล้วครับ แต่ว่ามันก็ ถ้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเราก็ต้องช่วยกันแก้ไปก่อนแล้วครับ เพื่อพรุ่งนี้เราจะได้ทำงานได้ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ กินประมาณนี้ก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะครับ กดถูกใจ แชร์ ติดตามให้ด้วยกัน ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ส่วนวันนี้ก็ บ๊ายบาย